สวัสดีครับนี่คือรายการ ChickenGamie ครับ ในสมัยก่อนนั้นสัตว์ที่แข็งแกร่งมักจะถูกโยงเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ หรือผู้ปกครองประเทศ ต่อมาก็ได้นำมาใช้เป็นตราประทับหรือใช้กับธงเวลากองทัพกษัตริย์เสด็จมาเยือน ในประเทศมหาอำนาจตั้งแต่ยุคโรมันก็จะนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของราชาและใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ คลิปนี้อาจจะนำที่มาของสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศ มาเล่าให้ฟังกันครับว่ามีประเทศไหนบ้าง อเมริกาใช้นกอินทรีเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของประเทศครับ คิดว่าอินทรีเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เท่และแข็งแรงที่สุดสายพันธุ์หนึ่งในพวกนก และนกอินทรีที่เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกานั้นก็คืออินทรีหัวขาวหรืออินทรีหัวล้าน ในหลายประเทศชอบที่จะนำเอาสัตว์ที่เข้มแข็งมาใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของผู้ปกครองประเทศ ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเป็นตราประธานาธิบดีหรือตราประจำหน่วยรัฐ อินทรีนั้นถือเป็นนัมเบอร์วันในทุกด้าน ทั้งด้านความเร็วในการบินความแข็งแรง ทั้งยังดูสง่า ยุคก่อนที่อเมริกาจะเข้ามาชาวอินเดียนแดงก็ชอบที่จะล่านกอินทรีแล้วนำมาทำเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจหรือในหนังทาซานเมื่อทาซานเอาชนะเสือได้ก็เอามาทำเป็นกางเกงใน หรือนักล่าที่ชอบเก็บสะสมงาและเขาแรดได้ เมื่อพิชิตพวกสัตว์เหล่านี้ได้นะครับ เมื่อปีคริสตศักราช 1940 อินทรีถูกล่ามากจากชาวอินเดียนแดงจนเมื่อสหรัฐเข้ามาก็ได้มีกฎหมายคุ้มครอง ที่มาที่อินทรีนี้ถูกนำมาทำเป็นสัญลักษณ์ คือมีที่มาอย่างนี้นะครับ การนำอินทรีมาเป็นตราสัญลักษณ์นั้นได้ถูกนำเสนอต่อสภาคองเกรสเมื่อปีคริสตศักราช 1782 หลังจากนั้นมาตรานกอินทรีก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นตรามหาลัญจกร หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Great Seal of United States โดยตรานี้ใช้เป็นตราแผ่นดิน ตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานรัฐ โดยนกอินทรียังถือลูกศรและช่อมะกอก ซึ่งบ่งบอกอิสระเสรีภาพโดยถือตามความเชื่อของชาวโรมันที่เชื่อว่าอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาวและความแข็งแกร่งและความสง่างาม เมื่อพูดถึงรัสเซียก็นึกถึงหมีขาว หมีเป็นสัตว์ที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในหมู่ชาวสลาฟโบราณที่เป็นบรรพบุรุษของชาวรัสเซีย หมีมีความผูกพันกับความเชื่อและศาสนาของชาวสลาฟ ก่อนหน้าที่พวกเขาจะเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์ ในสมัยก่อนเวลาหมีจำศีล พวกมันก็จะไปนอนอยู่แต่ในถ้ำในช่วงฤดูหนาวจนถึงฤดูใบไม้ผลิ ชาวสลาฟก็จะจัดงานเฉลิมฉลองในโอกาสที่หมีออกจากการจำศีล เพราะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ หมีได้กลายมาเป็นภาพจำของความดุร้ายและป่าเถื่อน และเป็นภาพจำของชาวยุโรปที่มีต่อชาวรัสเซีย สมัยนั้นผู้คนไม่ค่อยจะรู้จักรัสเซียมากนัก รู้แค่ว่ารัสเซียเป็นดินแดนที่ห่างไกล ล้าหลังและป่าเถื่อน แต่ความเป็นจริงหมีไม่ใช่สัญลักษณ์ของรัสเซีย หากแต่เป็นอินทรีสองหัวต่างหาก แต่เมื่อพูดถึงรัสเซียทีไรก็นึกถึงแต่หมีขาว การที่หมีถูกกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของรัสเซียจากการที่คนยุโรปตะวันตกมองว่ารัสเซียเป็นดินแดนที่ป่าเถื่อนและโหดร้าย ล่ำลือกันว่าเวลาพวกเขาสังหารนักโทษก็จะนำหมีออกมาและกษัตริย์ก็จะเฝ้าชมการตัดสินประหารอย่างเลือดเย็น ทั้งเอาหมีไปสังหารคนหรือไม่ก็ผูกไว้กับคนแล้วปล่อยให้ฝูงหมามาล่าฉีกเนื้อนักโทษ และคนยุโรปมักจะนำหมีมาล้อในการ์ตูนล้อเลียนในช่วงสงครามเย็น เป็นการล้อเลียนถึงความกระหายเลือดของสหภาพโซเวียตณเวลานั้น พอถึงปลายศตวรรษที่ 18 หมีกับรัสเซียก็ยิ่งเป็นภาพจำมากยิ่งขึ้น จากการ์ตูนล้อการเมืองในปีคริสตศักราช 1791 ได้มีการ์ตูนล้อการเมืองที่มีชื่อว่า The Russian Bear and Her Invisible Rider Encountering the British Legion หรือจะเรียกได้ว่าหมีรัสเซียและคนขี่ม้าผู้ไร้เทียมทานของพระนางเผชิญหน้ากับกองทัพอังกฤษ โดยภาพนี้วาดโดยศิลปินชาวอังกฤษ หมียังคงเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ล้อเลียนรัสเซียอยู่เรื่อยมา เมื่อมีการ์ตูนที่เขียนเพื่อเป็นการล้อเลียนจักรพรรดินีแคทเธอรีนมหาราชแห่งรัสเซีย โดยพระนางมีรูปร่างเป็นหมีกำลังเผชิญหน้ากับพระเจ้าจอร์จที่ 3 แห่งอังกฤษ และขุนนางของพระองค์ การ์ตูนนี้ถือเป็นการนำหมีมาใช้เป็นภาพลักษณ์ของรัสเซียเป็นครั้งแรก เมื่อผู้คนเอาแต่คิดว่าหมีคือสัญลักษณ์ของรัสเซีย จนรัสเซียเองก็เอออตามๆเข้าไป เมื่อนานาประเทศต่างก็มองชาวรัสเซียว่าเป็นคนโหดร้าย แม้แต่ประเทศไทยเองก็มักจะติดคำพูดที่ว่าโหดสัตว์รัสเซีย และมีช่วงเวลาหนึ่งที่รัสเซียเองก็ใช้หมีเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของประเทศ ในปีคริสตศักราช 1980 โอลิมปิกณกรุงมอสโก รัสเซียใช้หมีเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของประเทศ เจ้ามิชาถูกเลือกให้เป็นมาสคอตประจำกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าหมีไม่ได้เป็นสัตว์ดุร้ายในแบบที่ชาวโลกเข้าใจกัน พอสหภาพโซเวียตล่มสลายลง หมีก็เกือบถูกเลือกให้เป็นตราแผ่นดินใหม่ของรัสเซียแทนที่จะเป็นนกอินทรีสองหัว ซึ่งเป็นตราแผ่นดินของรัสเซียในปัจจุบัน นอกจากนี้พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียในปัจจุบันอย่างพรรคยูไนเต็ดรัสเซียของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็มีโลโก้ประจำพรรคเป็นรูปหมีเช่นกัน จนถึงตอนนี้ก็มีคนนำภาพปูตินขี่หมีเอามาล้อเลียนกันอย่างสนุกสนานในโลกโซเชียล อังกฤษกับที่มาของสิงโต 3 ตัว หลายคนคงจะเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่าทำไมอังกฤษถึงต้องมีสิงโตเป็นสัญลักษณ์ ตัวเดียวก็ไม่ได้ต้องมี 3 ตัวเท่านั้น โดยส่วนใหญ่ประเทศมักจะชูสัตว์ท้องถิ่นที่โดดเด่นมาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ แต่ยกเว้นกับอังกฤษ ในปัจจุบันอังกฤษไม่มีสิงโต แม้ในอดีตยังมีอยู่แต่ก็ได้สูญพันธุ์ไปนานกว่า 40,000 ปีแล้ว คนอังกฤษน่าจะไม่รู้จักสิงโตด้วยซ้ำถ้าไม่ได้ไปดูที่สวนสัตว์ หรือมีคณะละครเล่มาโชว์ให้ดู กำเนิดตราสัญลักษณ์นี้มีที่มาจากกษัตริย์อังกฤษนำสิงโตมาเป็นสัญลักษณ์ประจำตัว และก่อนหน้านั้นมันมีตัวเดียว โดยคนที่เริ่มจะใช้สิงโตเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนั่นก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่ 1 ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช 1068 ถึง 1135 โดยในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 1 ได้แต่งงานกับราชินีเอเดลิซาซึ่งมีตราประจำตระกูลเป็นสิงโตเหมือนกัน ตราประจำพระเจ้าเฮนรี่ที่ 1 ก็เลยเปลี่ยนมาจากสิงโตตัวเดียวเป็น2ตัว จุดเปลี่ยนของตราสิงโตตัวที่ 3 นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 จากการอภิเษกสมรสกับพระราชินีเอเลนอร์ซึ่งมีตราประจำตระกูลเป็นสิงโตเหมือนกัน ก็เลยมีการเปลี่ยนตราประจำตัวของกษัตริย์เป็นสิงโต 3 ตัว อย่างไรก็ดีสิงโตนั้นมักจะนำมาใช้แทนความกล้าหาญความเข้มแข็งมาตลอด ในยุคนั้นสิงโตแทนความเป็นกษัตริย์และ ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้แพร่หลายเท่าไหร่ ครั้งหนึ่งสิงโตเคยถูกนำมายกย่องกษัตริย์อังกฤษที่มีความสามารถในการรบมีความเข้มแข็งนั่นก็คือพระเจ้าริชาร์ดที่ 1 ผู้มีฉายาว่าริชาร์ดใจสิงห์ในสมัยศตวรรษที่ 17 อังกฤษมีการรวมชาติกับสกอตแลนด์ แต่หลังจากนั้นกษัตริย์อังกฤษก็อ่อนแอลงไปมากจากการปฏิวัติอังกฤษ สัญลักษณ์สิงโตก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไป เป็นเรื่องบังเอิญที่สกอตแลนด์เองก็มีตราสัญลักษณ์สิงโตแทนกษัตริย์เหมือนกัน แต่เป็นสิงโตดุสีแดงตัดกับธงสีเหลือง โดยธงนี้ถูกใช้เป็นธงประจำพระองค์แห่งสกอตแลนด์ ไม่อนุญาตให้ประชาชนนำเอาไปใช้ ธงสัญลักษณ์นี้ก็เหมือนตราประจำพระองค์ อนุญาตให้ใช้กับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น สัตว์ประจำประเทศออสเตรเลียนั้นก็คือจิงโจ้และอีมู จิงโจ้นั้นเป็นสัตว์ที่เห็นจะมีแต่ที่ออสเตรเลียเท่านั้น ส่วนใหญ่เมื่อนึกถึงออสเตรเลียก็มักจะนึกถึงจิงโจ้ นอกจากความเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ แต่ในออสเตรเลียผู้คนยังเชื่อว่าทั้งจิงโจ้และนกอีมูเป็นสัตว์แห่งความเจริญก้าวหน้า เพราะทั้งสองตัวไม่สามารถกระโดดถอยหลังได้ ซึ่งหาได้น้อยมากๆบนโลก ส่วนอีมูผู้คนพูดถึงน้อยกว่าและไม่ค่อยสร้างปัญหาให้คนในท้องถิ่นเหมือนจิงโจ้ แต่คนที่ไปลุกรานถิ่นที่อยู่ของมันและต้องล่าเพื่อต้องการลงหลักปักฐาน แต่ความที่มันเป็นศัตรูกับคนในท้องถิ่นเพราะมันกินน้ำเก่ง หลายพื้นที่ของออสเตรเลียสมัยก่อนยังคงแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ จึงเกิดศึกแย่งน้ำกับนกอีมู ขณะที่ว่าส่งกองทัพและหน่วยรบไปล่ามัน กองทัพต้องแบกกระสุนไปกว่า 2,000 นัดเพื่อไปสังหารนกอีมู แต่อีมูนั้นอึดมาก แม้จะถูกยิงก็ยังไม่ตาย คนก็เลยยกย่องถึงความกล้าหาญอดทนเป็นนักสู้ เมื่อสู้รบกับศัตรูที่สู้ด้วยยาก ก็สรรเสริญเอามาเป็นสัญลักษณ์ของประเทศซะเลย จะได้สอนคนรุ่นหลังด้วยว่าครั้งก่อน อดีตออสเตรเลียเคยทำสงครามกับนกอีมู เมื่อนึกถึงประเทศจีน ก็นึกถึงแพนด้า สำหรับแพนด้าแล้ว เราไม่เคยเห็นความดุร้ายและความแข็งแกร่งแต่อย่างใด ถึงจะอยู่ในวงของหมี แต่แตกต่างกับหมีทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ชาวจีนเรียกแพนด้าว่าฉงเหม่า พวกมันกินใบไผ่ โดยไผ่ก็เป็นพืชที่ให้พลังงานกิโลแคลอรี่ต่ำมาก ทำให้แพนด้ายักษ์ใช้เวลากินไผ่นานถึงวันละ 16 ชั่วโมง ในปริมาณไม่ต่ำกว่า 18 กิโลกรัม และขับถ่ายมากถึงวันละ 40 ครั้ง วันๆจึงไม่เห็นพวกมันทำอะไรเลยนอกจากกินไผ่ แพนด้าตามป่าที่กินแต่ไผ่ก็ไม่สามารถที่จะจำศีลได้ในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากไผ่ให้พลังงานสะสมไม่เพียงพอ พวกมันเป็นสัตว์อินดี้ชอบปีนขึ้นที่สูงทั้งๆที่ตัวหนัก และค่อนข้างจะเชื่องช้าไม่เหมือนบุคลิกคนจีนเลย แต่ความพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้เองทำให้มันเป็นที่ต้องการและแพนด้าเคยเป็นทูตสันถวไมตรีในช่วงคริสตทศวรรษ 1970 จีนส่งหมีแพนด้าไปยังสวนสัตว์สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น โดยการให้ยืม ซึ่งเป็นเครื่องหมายการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างจีนและชาติตะวันตก แต่ในปัจจุบันจีนเปลี่ยนเป็นให้ยืมเป็นเวลา 10 ปี โดยต้องจ่ายค่าธรรมเนียมพื้นฐานปีละ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีข้อกำหนดว่าลูกของแพนด้ายักษ์ใดๆที่เกิดระหว่างการยืมนั้น ถือเป็นทรัพย์สินของชาติจีน ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ